ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับเม็ดเดียว และเลขธูปของอาจารย์แบงค์จัดให้
งวดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขธูปงวดนี้ สี่ เก้า หนึ่ง จับวิน สี่เก้า สี่หนึ่ง และ เก้าหนึ่ง แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ สาม สี่ ห้า จับวิน สามสี่ สามห้า และ สี่ห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ